ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยงจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยเกษม จัดทำโดย นางสาวกานต์พิชชาทองต้า ตำแหน่งครูกศนตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อที่ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อย่อยที่ สามจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนสร้างโอกาสให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเปิดโอกาสในการต่อยอด สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาต่อยอดศิลปะ วัฒนธรรม ภาษา และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ ด้านการท่องเที่ยว งานเทศกาล งานประเพณี ด้านดนตรีและศิลปวรรณกรรม หนังสือ ด้านสินค้าและบริการ ที่มาและความสำคัญของผลงาน ปัจจุบันการทอผ้ากะเหรี่ยงเพื่อใช้ในครัวเรือนนั้นไม่ค่อยนิยมเท่าที่ควร มีเพียงภูมิปัญญาเท่านั้นที่ยังทอผ้ากะเหรี่ยงเพื่อใช้เป็นการอนุรักษ์ สืบทอดลวดลาย เพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและประเพณีกะเหรี่ยง ด้วยเหตุนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองหญ้าปล้อง จึงให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เรื่องการทอผ้า และลวดลายของผ้าทอกะเหรี่ยง โดยความร่วมมือภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญด้านการทอผ้า ในตำบลยางน้ำกลัดเหนือ จัดทำหลักสูตรการเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยงขึ้น เพื่อพัฒนารูปแบบที่ทันสมัย สามารถนำมาใช้สอยในรูปแบบอื่น และจำหน่ายในท้องตลาดได้ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยง เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนารูปแบบผ้าทอกะเหรี่ยงในแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนร่วมกันอนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยงควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ และสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้เรียนกลุ่มอาชีพจำนวน หก คน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยง พัฒนารูปแบบและเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยงแบบต่างๆ ร่วมกันอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ สร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม วิธีดำเนินการ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวางแผน สำรวจสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน รวมทั้งวิเคราะห์สภาพปัญหา และวางแผนการดำเนินกิจกรรม ขั้นตอนที่ สอง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการเย็บลายผ้าทอกะเหรี่ยง จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านห้วยเกษม ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบ มีการนิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรม โดยคณะนิเทศติดตาม สรุปผลการดำเนินโครงการที่ได้จากการติดตามผู้เรียน เผยแพร่ผลงานแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ขั้นตอนที่ สี่ การปรับปรุงและพัฒนา นำผลการจัดกิจกรรมและข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อวางแผนการปรับปรุงเนื้อหา และออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง สกลตำบลยางน้ำกลัดเหนือ มีแนวคิดในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมที่จะพัฒนากระบวนการคิด การคิดค้นรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลที่เกิดขึ้นกับประชาชน ได้เห็นและเรียนรู้กิจกรรมอาชีพที่มีอยู่ในชุมชน นำไปสู่การพัฒนาชุมชน เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีรายได้เสริม ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับสังคม ชุมชนมีการรวมกลุ่ม ทำกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับชุมชน ทำให้ชุมชนมีรายได้ ทำให้สภาพเศรษฐกิจของหมู่บ้านดีขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ การมีส่วนร่วมของครูผู้เรียนและชุมชน ในการร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน การนำเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนทรัพยากรในชุมชนมาเป็นองค์ความรู้ ในการต่อยอดอาชีพ การดำเนินงานด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ความสำเร็จที่เป็นจุดเด่นคือการทำงานเป็นทีมของกลุ่ม เช่น การประชุม การออกงานเครือข่าย การทำงานร่วมกันเป็นทีม การเผยแพร่ การเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยเกษม เผยแพร่ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เพจสกรตำบลยางน้ำกลัดเหนือ เพจเยอเดเนอร์ และเพจกรอนบุญเลิศ